มาค่ะพี่น้อง เอาแล้วล่าสุดนะคะ สำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้อง เมื่อ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ผ่านหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นนะคะว่า รู้สึกมหัศจรรย์พะนะพี่น้อง คันบอกว่ารู้สึกมหัศจรรย์นี่ FC แฟนคลับหลายคนก็อยากรู้อยู่แล้วนะคะว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นมีความรู้สึกจั่งใด เพิ่นมีการโพสต์อิหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ตัวหนังสือสีขาวนะคะ พื้นหลังสีแดง ตัวบักใหญ่พุ้นละนะคะ เอานี่ละสำหรับพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็บอกว่า ฝันว่าไปลำ จอดรถตู้ไว้นะคะ แต่พอกลับมานี่รถเสีย ต้องไปแจ้งความ ตำรวจมาเต็มเลย โคตรรวย 2709 พะนะพี่น้อง เอาเป็นจั่งใดนะคะ เอาเดี๋ยวเสียงสู่พี่น้องฟังอีกทีหนึ่ง พ่อกานต์ชัยบอกว่าฝันว่าไปลำ แล้วบัดนี้จอดรถตู้ไว้ แต่ว่าพอกลับมานี่รถเสีย ก็เลยต้องไปแจ้งความค่ะพี่น้อง ตำรวจนี่มาเต็มเลย สำหรับน้องโคตรรวย ป้ายทะเบียนรถ 2709 นะคะ เต็มๆ เลยค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะ เมื่อบ่กี่มื้อที่ผ่านมานี่เอง พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ฝันเด้ค่ะพี่น้อง โอ้ ฝันดีอีหลีนะคะ สำหรับพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจั่งใดบัดทีนี้นะคะ เรียกได้ว่าสำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคน บ่คิดหยังหลายค่ะพี่น้อง บ่คิดหยังหลายเลยล่ะนะคะ พอพ่อกานต์ชัยฝันว่ารถเสียขนาดนี้ หลายคนก็ไปโฟกัสป้ายทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยทันทีนะคะ สำหรับพ่อกานต์ชัยไม่ต้องให้ FC แฟนคลับไปหาไปรื้อเบิ่งค่ะพี่น้องว่าป้ายทะเบียนรถคืออิหยัง ไม่ต้องไปสืบค้น ไม่ต้องไปหานะคะ แต่สำหรับพ่อกานต์ชัยได้มีการบอกมาคักๆ เลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปสืบค้นเลยล่ะนะคะ ฝันว่ารถเสียนี่บ่ต้องไปหาเลยนะคะว่าป้ายทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยคืออะไร แต่สำหรับพ่อกานต์ชัยได้มีการขึ้นให้เฮาได้เบิ่งอย่างชัดเจนเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับป้ายทะเบียนรถของน้องโคตรรวยนะคะ ก็สิเป็น 2709 ค่ะพี่น้องนะคะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับน้องโคตรรวย รถคันนี้ของพ่อกานต์ชัย ให้โชค FC แฟนคลับหลายต่อหลายเทื่อแล้วนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับก่อนหน้านี้ก็ให้โชคคือกันนะคะ บอกเลยนะคะว่า 2709 นี่ให้โชค FC แฟนคลับหลายเทื่อแล้ว จนว่ากลับเบิดสู่โตแล้วค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น 27 72 09 90 นะคะ 70 07 92 29 ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งวดว่างหั้นนี่ก็ 9229 เต็มๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะสำหรับน้องโคตรรวย FC แฟนคลับหลายคนก็บอกว่าเป็นรถที่ขนเงินขนทองอีหลีนะคะ ฟังจากชื่อแล้วนี่ ชื่อน้องโคตรรวยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับจะพลาดได้อย่างไร หลายท่านหลายคนก็พากันแห่ส่องป้ายทะเบียนรถนะคะของน้องโคตรรวยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับกัน ผู้ใดมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่ สำหรับผู้นี้บอกว่าโคตรรวยให้โชคอีกละนะคะ ผู้นี้บอกว่า 09 งวดหน้ามาแท้ๆ นะคะ ผู้นี้บอกว่าจัดหนักเลยครับงวดนี้นะคะ ผู้นี้บอกว่า 70 ต้องมาแล้วละ ผู้นี้บอกว่ามันๆ มีโชคนะคะ ผู้นี้บอกว่ามาแน่งวดนี้ ผู้นี้บอกว่าน่าจะมาค่ะ 70 นะคะ ผู้นี้บอกว่าป้ายทะเบียนรถเด้อนะคะ จัดไปค่ะ ฝันดีมากค่ะ พันนะพี่น้อง นี่หลายคนก็พากันเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ บางคนก็บอกว่ามื้ออื่นครับพ่อ มื้ออื่นนี่วันศุกร์นะคะ มีทางต่างประเทศ อ๋อ แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง สำหรับมื้ออื่นนี่วันศุกร์นะคะ มีทางต่างประเทศ บ่แน่ล่ะนะคะ ไม่แน่สำหรับป้ายทะเบียนรถของน้องโคตรรวย อาจสิไปเที่ยวทางต่างประเทศในมื้ออื่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนะคะ สำหรับความฝันของทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะ สำหรับก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้มีการฝันคือกันค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าฝันได้ฝันดีอีหลีสำหรับพ่อกานต์ชัย แล้วการฝันของเพิ่นแต่ละเทื่อนะคะพี่น้อง มีแต่ฝันดีๆ ทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการฝันในครั้งนี้อารมณ์ประมาณแบบว่าน้องโคตรรวยก็มาให้โชคนะคะ แล้วสำหรับก่อนหน้านี้เพิ่นฝันว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงลงต่อหน้าเพิ่น แอดมินได้มีการเข้าไปในเน็ตค่ะพี่น้อง ค้นหานะคะว่า คันหาฝันว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงลงต่อหน้าตัวเอง หมายความว่าอย่างไรนะคะ จากที่แอดมินได้ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าสิเบิดเคราะห์ เบิดทุกข์ เบิดโศกนะคะ แล้วก็สิมีโชค มีลาภเข้ามา เอานี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วต่อมาก็ฝันว่าน้องโคตรรวยให้โชคจั่งซี้แหมนะคะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะ ซึ่งสำหรับหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเพิ่นสิมีโชค เพราะว่าเพิ่นฝันว่าฟ้าผ่าลงต่อหน้าเพิ่น ต้องมีโชคอย่างแน่นอน หลายคนก็พากันจับตาพ่อกานต์ชัย ตอนนี้บ่ว่าเพิ่นสิเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ บ่ว่าเพิ่นสิเคลื่อนไหวเป็นความฝันนะคะ อิหยังก็ตาม หลายคนมักสิโฟกัสเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านี่ล่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นสิได้โชคบ่ คันเพิ่นสิได้โชคแล้ว คันหาเพิ่นสิซื้อตัวใดก็ตาม หลายคนต้องซื้อนำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบพลาดวันเถาะนะคะ เราเป็น FC ที่แบบติดตามพ่อกานต์ชัยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะคันหาพ่อกานต์ชัยเพิ่นแบบได้มีการบอกเลขตัวใดจั่งซี้แหม เฮาสิพลาดได้จั่งใด แม่นบ่ซั้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะสำหรับพ่อกานต์ชัยก็บอกว่า 2709 นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับเด้อค่ะพี่น้องว่าสิไปสลับสับเปลี่ยนพิจารณากันว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็น 0990 นะคะ อาจจะเป็นอิหยังแน่ล่ะ 2772 อาจจะเป็น 7007 อันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับสิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อันนี้ก็ถือว่าแล้วแต่ดวงไผดวงมันวันเถาะสำหรับแนวหมู่นี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้ออื่นนี้คันทางป้ายทะเบียนรถของน้องโคตรรวยได้ไปเที่ยวต่างประเทศจริงๆ บอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับเฮลั่นอย่างแน่นอน เพราะว่าสำหรับคนที่ได้เข้ามากดไลค์นะคะ ในโพสต์นี้ของพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องนะคะ อยู่ที่ 1,500 กว่าท่านนะคะ แล้วอันนี้เพิ่งผ่านไปแค่ 2 ชั่วโมง คนมากดไลค์ขนาดนี้ แล้วก็เชื่อว่ายอดไลค์นี่ก็สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็แสดงถึงยอดแบบคนเขาเห็นโพสต์นี่จั่งซี้แหมนะคะ ถือว่าคนเห็นเยอะมากๆ เด้นะคะ แล้วนี่ล่ะ คันมื้ออื่นนี่น้องโคตรรวยไปเที่ยวต่างประเทศอีหลีนะคะ อย่าสะลืมโอนมาลัยไปให้พ่อกานต์ชัยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ หรือว่าผู้ใดที่บ่อยากโอนให้พ่อกานต์ชัย โอนมาให้แอดมินก็ได้ <laughs> ก็น่าถืกเนาะพี่น้องเนาะนะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะ ก็ขอให้ปังๆ หมานๆ กันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ปังๆ หมานๆ กันสู่ผู้สู่คน นี่หลายคนก็พากันบอกว่า มื้ออื่น มื้ออื่นนะคะ มีทางต่างประเทศพะนะพี่น้อง นี่หลายคนก็บอกว่ามาแน่ค่ะ เลขสวย แม่นค่ะพี่น้อง แอดมินก็มองว่าเลขสวยอยู่เด้นะคะ สำหรับป้ายทะเบียนรถของน้องโคตรรวย นี่หลายคนก็บอกว่ารอบนี้ขอให้มาสามตัวตรงๆ พะนะพี่น้องนะคะ นี่หลายคนก็บอกว่าออกในนี่ละครับนะคะ นี่หลายคนก็บอกว่าต้องถูก ต้องถูกนะคะ มาอีกแน่ๆ งวดหน้านะคะ นี่ผู้นี้บอกว่า มันหมานสู่ผู้สู่คนเด้อ FC นะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าบ่แม่นมันสิออก 709 ติอีพ่อ งวดนี้พะนะพี่น้อง เอา อันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเลขกุญแจนี่ตัวใด อ้าว นำหาคนเลขกุญแจบัดทีนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็นี่ล่ะ มันๆ สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็คำว่าสวัสดีค่ะ